กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องอัมคือเก่าพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้กะตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศกะสิเย็นๆ เพราะว่าเฮามาฮอดเซทะมวกแล้วอากาศจะเปลี่ยนพี่น้องเอ๋ยเนาะ มันจะบ่คืออยู่บ้านเฮา คนใดเบิ่ง คนใดชมก็อย่าลืมติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องอัมมี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เซทะมวกพี่น้อง หากะฮอดเซทะมวกพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เฮากะมากับพ่อองุ่นพี่น้องเอ้ย พ่อองุ่นพามา สังเกตเบิ่ง นี่แหละพี่น้อง ยานพาหนะเนาะ จ้า มากับพ่อองุ่นพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่ มีเครื่องแล้วก็มีข้าวเนาะพี่น้อง นี่แหละ
ยังบ่ทันได้ฮอดเลย
แม่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ฮอด
ตอนนี้ 5 โมงยัง
แม่นแล้วจ้า
ออกมาตั้งแต่ 12 โมง
จ้า
กว่า
มากับพ่อองุ่นพี่น้องเอ๋ย
มาฮอดเซทะมวก ประมาณ 5 โมง
ตอนนี้ 5 โมงแล้วบ่หรือยัง
5 โมงยัง
5 โมงยังเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิได้เดินทางต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดเซทะมวก
เซทะมวกเมืองพีน
เมือง แม่น เมืองพีนพี่น้อง
เขตของเมืองพีน
แม่น เขตเมืองพีนพี่น้อง
ขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่นนะ
ลาวญี่ปุ่นบ่ โอ้ พี่น้อง ก็คือเพิ่นสร้างปี 2019 รถพี่น้องสังเกตรถขึ้นมาเส้นทางนี้จะรถจะหลายพี่น้อง หลายเป็นพิเศษ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลข 9 แม่นบ่ เส้นทางเลข
เส้นทางเลข 9
เส้นทางเลข 9 พี่น้อง
จากแขวงสะหวันนะเขต
แม่น
ออกสู่เวียดนาม
แม่น แต่สะหวันนะเขตออกไปสู่เวียดนามเนาะ ก็คือชายแดนลาวเวียดนามพี่น้องเนาะ แต่เส้นทางนี้ไปสะหวันเนาะ ว้าว มีขัวซะด้วย
เที่ยวได้
โอ้ ไต่ขัวบ่หรืออันลงลุ่ม โอ้ เบิ่งเขาเจ้าไปก่อน ณ ในตอนนี้กำลังดูเขาเจ้าอยู่พี่น้อง ว่าไปได้บ่ ไปได้ส่ำใด น้ำเลิกส่ำใดเนาะ คันน้ำเลิกแล้วเฮาก็จะบ่ขึ้นขัวเนาะพี่น้อง ถ้าว่าน้ำตื้นมันบ่ลิบท่อควันรถ เฮาก็จะ ว้าว
เข้าออก
โอ้ เขาเจ้าให้เที่ยวแต่ยามฝน คันหนึ่ง 50,000 ว่าซั่น ไป ลงเลย เอาออกบ่ ข้าว เอาข้าวออกก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังย่างขึ้นขัวพี่น้อง ให้พ่อองุ่นลงลุ่มเนาะพี่น้อง ว้าว <laughs> กระสอบข้าวก็ใส่ทางหลังพี่น้องเอ้ย ຂົວນີ້ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ທ່ຽວຕັ້ງແຕ່ຍາມຝົນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ຮອດທໍ່ຄວັນພີ່ນ້ອງ. ເລິກສົມຄວນເນາະ. ສັງເກດເບິ່ງແປ້ນພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ແຜ່ນໃຫຍ່ໆເລີຍ. ໂອ້ ເນາະ ຈັກຊິໜ້າຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຮູ້ໃນຕອນນີ້ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຕັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຍ່າງໄປໄດ້ຈັ່ງໃດ? ແຕ່ວ່າລອງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ນ້ຳໄຫຼແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດໃຫຍ່ກະມັນຈະສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສັງເກດແປ້ນເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ແຜ່ນໃຫຍ່ໆ. ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ທ່ຽວແຕ່ຍາມຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ ວ້າວ <laughs> ວ້າວ ສາວໆອາບນ້ຳ.
ນີ້ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ເຂົ້າເມືອງວິລະ ບ່ອນນ້ອງອຳໄປສອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ອງອຳໄປນີ້ກະຈະບໍ່ໄດ້ຮອດບ້ານນ້ອງອຳເນາະ ຈະຮອດບ້ານພໍ່ອະງຸ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນເຊົ້າຄ່ອຍກັບບ້ານນ້ອງອຳເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຄ່ຳ. ແຕ່ບ້ານພໍ່ອະງຸ່ນໄປກະ 30 ກວ່າໂລ ກວ່າກິໂລເມດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເມືອບ້ານນ້ອງອຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະແວ່ຢູ່ບ້ານພໍ່ອະງຸ່ນ. ເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢູ່ຕາມຖະໜົນຫົນທາງ ຄົນກໍບໍ່ມັກທ່ອງມັກທ່ຽວປານໃດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຕອນນີ້ກະມີແມ່ເຖົ້າກັບຫຼານເນາະຜູ້ໜຶ່ງ ເພິ່ນກໍເດີນຕາມເສັ້ນທາງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງກໍປ່ຽວໆເນາະ ເປັນຕາຢ້ານເປັນຕາກົວ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງນີ້ຕອນນ້ອງອຳທ່ຽວກາງເວັນເນາະ ທ່ຽວກັບບ້ານຍາມກາງເວັນ ຈະເຫັນຂີ້ຊ້າງເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເห็ນໂຕຊ້າງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍເປັນຕາຢ້ານທາງເສັ້ນນີ້ເນາະ ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ປ່ຽວ ຄົນກໍບໍ່ທ່ອງບໍ່ທ່ຽວປານໃດເນາະ ດົນໆຈຶ່ງເຫັນລົດຄັນໜຶ່ງ. ແຕ່ໄລຍະເວລາໃນການເດີນທາງເມືອຮອດບ້ານພໍ່ອະງຸ່ນເນາະ ເຮົາຈະໃຊ້ເວລາຢູ່ຊົ່ວໂມງກວ່າເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເຊຕະໝວກແວ່ເຂົ້າມາຈະໃຊ້ເວລາຊົ່ວໂມງກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈາກນັ້ນເຮົາມາເບິ່ງ ແລະ ມາສັງເກດນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຟັງສຽງດົນຕີໄປພ້ອມ ມ່ວນໆ.
ເພື່ອຊິເຫັນລົດຄັນໜຶ່ງກາຍເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ຄົງງ່າຍ. ພີ່ນ້ອງ ໃນຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຮອດບ້ານຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດແຟລດໃຫ້ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າມັນມີນ້ຳອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນຂົວເນາະ. ນ້ຳ ເຮົາກໍຮອດບ້ານຄົນພີ່ນ້ອງ.
ບ້ານຊົນເມືອງ ຂອງເມືອງວິລະ.
ຊົນເມືອງວິລະເລີຍ.
ບ້ານຊົນເຜົ່າຜູ້ໄທເລີຍ.
ຊົນເຜົ່າຜູ້ໄທບໍ?
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะฮอดห้อง ฮอดบ้านพ่อองุ่นพี่น้อง ในตอนนี้ก็ได้เนาะ ยังบ่ทันได้เอาเครื่องลงพี่น้อง หากะไขประตูเนาะ ในตอนนี้กะมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะ 18 โมง 30 นาที ก็คือ 6 โมงครึ่งนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องอัมมี่พี่น้องเนาะ มาฮอดห้องฮอดหอแล้วพี่น้อง ลงเฮือนมาแต่ 12 โมง ตอนนี้ 18 โมง 30 นาที โอ้ย เมื่อยนั่งรถพอแฮงพี่น้องเอ้ย จนหัวดับตับไหม้ อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง